สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุโคตรมือนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะเอาอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้โอ้ยมื้อนี้มีแต่คนมันๆเด้อค่ะ พี่น้อง สมาชิกใหม่ก็มายายทวด <laughs> เลยลุยเลย อีหยังเนาะทั้งหมดแถวตรง
สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจ้าไม่กาพาม่วน มาลงทุนลงทาแล้วเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นเปิดคลิปเพิ่นให้อันนี้เพิ่นให้ทีมงานแอคชั่นก่อน <laughs> หมองเก้านี่แหละค่ะพี่น้อง เขาว่าฝนสิตกบ่ตกซ้ำ เมื่อวาน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไปโลด ยายลุยลาย ฝนสิตกบ่ตกซ้ำพี่น้องเมื่อวานพายุเข้าไปถึงทางไหนบุ ลมแห้งแห้งแห้ง ดีนะมีแต่ขี้ดินกับขยะปิวพวกถุงพลาสติกปิวดีสังกะสีบ่ลอย
ถามแนวทางบ้านลำเพิ่นบ้านจานเตยฝนตกบ่
ตก ฝนตกอยู่ ทางพุ่น อ้อมข้างอ้อมแอวเฮาเขาว่าทางบุรีรัมย์ถือพายุ เบิ่งข่าวได้เขาเบิ่งข่าวกับทางยโส ทางอื่นทางใดฝนตกบอกให้เด้อค่ะพี่น้องแถวไกลๆเคียงๆยังหลายบ่งนี่เขียดยังหลายเป็นหยังจังต้องมาหาเขียดเขียดเขียดช่วงนี้ก็กินของมีเลือดมีย่างไปก่อนค่ะพี่น้องถ้ามาหากิน ตามท้องถิ่นเฮานี่แหละบ่ทันมีเห็ดดอกอีกจักหน่อยนี่แหละอาทิตย์หน้าอาทิตย์หื้อนี่แหละได้ไปแท้แท้แท้แน่นอน สิพาไปโขกไปป่า เฮ้อ พาไปหาเหลาใหม่ลินเลยเนาะ <laughs> เป็นหยังคือมานอนตาทองโอ้ยตาทองไป ลัดทางนาจมทางนานี่ ใหญ่ๆบาวีดประทวนอยู่มุมนี่ หนูเคืองเดี๋ยวตามมา คันเอาออกเบิดนี้นะเป็นกิโลค่ะพี่น้องเกินแต่เป็นกิโล
ก็กระจุ่มยังนี่
ว่านั่นครู <laughs> โอ้ยพี่เขียดมาพี่พ่อแห้ง
ไหน
<laughs> ท่านบ่เขียด <laughs> นี่หยังจังคือนั่น <laughs> จอ
เหมือนพี่เขาโจมออกไปพี่ก่อน
เนี่ยเขียดดิเขียดยายทวนนี่มันถ่าเจ้าอยู่นี่ นี่ นี่
ว่า
ตัวแรกแหกหมาน
เดี๋ยวมึงผมโจมออก
อุ้ยตัวใหญ่แตกสวดออก
ขั้นจะได้อี
อุ้ยตัวใหญ่ใหญ่สองตัวเอาสวดตาทอง
ตัวนี้ถึงต่อไปต้น
พากันไงแล้วก็พากันโยกใหม่ ไอ้ทวด
ไหนบ่เห็น
นี่ เคลียร์
ในใบตองปิ้วบ่
ใบใหม่
โอ้ย
ใบใหม่ปิ่วก็ว่าแต่เขียด
ตาเอ้ย
อุ้ยยายยาย
ไป คือใหญ่ๆบ่ได้ดอก
ว่าทันเราดอก
แล้วนอน <laughs>
นอนเอา
ควงไว้เลยได้บ่บ่ได้พ่อคน กำ <laughs> กำเอากำได้ใบใหม่แห้ง นี่เพิ่นก่อนนี่ ได้อุ้ยแม่บักใหญ่ซ้ำกบเลย
นะ เอาเฮ้ยได้แล้ว
ท่าน ได้ไปจ่อย
นี่ข้างหลังนั่นดากนั่นดาก
เขารัก
นั่นตีนนั่นตีนที่
จิ้น
ตีนเออนั่นนั่นโอ้ย
ท่านบ่น้ออยู่พี่น้อ
โอ้ เตะเอาขาใหญ่
หาแดกดากมึงเอ้ย
โอ้หมานคือกันตัวนี้ยายทวน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้กูเป็นแล้วเว้ย
สามตัว ได้ ได้บ่
เอา
อุ้ยเต้นเขาไปตัวหนาไปเต็มๆเลย
เขามาพี่แล้วเขา
ได้ยังยายทวน
ได้ตัวนึงแล้ว
น่าเด้อ ตัว แล้ว อุ้ย
อุ้ยเต็มเต็มเลย
อุ้ยเต็ม อุ้ยนี่
อยู่ไสล่ะได้บ่เฮ้ย
นี่ได้ตัวหนึ่ง อุ้ย
พุ่นไปทางป่าพุ่น
อุ้ย
ไหน
จะหายกู
มวน
อุ้ย
ก่อน
เนี่ย
นี่
ได้บ่
สองตัว
ได้สองตัว
หาตั้งใหญ่ๆก่อน
เอา
เอาเลยไปมาผีได้ตาพ่อ
เอามาพี่แหละ มันบ่ไปพี่น้องมันตื่นเขาไปลง
เอา
นะ
มวนซืนโฮเซลคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ไงครับแต่โจมเอาเฮ้อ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 
เอาบ่เป็น
เฮ้อบ่ทันซ้ำ
โอ้นั่นไปแล้ว
ไปพุ่นทางหลังป้าทางหลังป้า
นี่ไต่คู่ หนึ่งสองสาม
พุ่นมันไปทางใหญ่ๆพุ่น
เขียดโอ้
โอ้ยตัวบักใหญ่แม่เว้ยเบิ่งเบิ่ง
กูบ่ทันใหญ่ๆดอก
โซ่
ใหญ่ๆไวกว่า
ตัว
พุ่น
ตัวบักใหญ่แน่ก็บ่เห็นหอนเขียด แสงบ่
บ่ครับบ่
จะได้ใหญ่บ่หู
เข้าไปเมื่อ
รุดเข้าไปเอา
เอา นี่แหละครับใจเย็นๆครับค่อยๆยกค่อยๆง่ายไปเรื่อยๆครับ ฟ้าวหลายบ่ได้มันเมื่อย
เอาบ่เลยเจ้ยเจ้ย
ร่มหูไต่
ลงหูไต่ไหม
ว้ายตะบอกว่า
นั่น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 
เฮ้อเฮ้อ
ท่านบ่ ท่านบ่
ทันแล้ว
บ่เบิดดอกครับพี่น้องเขียดนี่หลายโพดครับบ่มีดับดอก เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ทีมงานซ้ำนี่แหละครับมาหา เฉพาะสานี่แหละพี่น้องหม่องอื่นก็หลายคือกัน
เข้ามาเร็วเจ้า
เฮ้อ
เอา
นาน
โอ้ยตาทองเลยแม่ใหญ่คอย
แม่นี่
อู
ได้ท้องแม่ซ้ำ
้
โอ้ยสองแม่ซ้ำตา
ตาทอง
เออ
ทองเลย
เฮ้อ
บ่ได้พ่อตู้
เฮ้อ เป็นจังได เออ
เหี่ยวเต็มผ่าเลยเนาะ
มึง เออ มึงเอาเด้อแม่ผู้ใด
โลเลย
บ่ได้
โอ้ยสอง
สองท่านบ่
บ่
บ่ท่าน
คูเบาเฮ้ยคูเบา
เอ้ยบ่ก็บ่ท่านคือกัน เฮ้ยท่านบ่
โอ้ยคุบไหมเฮ้ย
ตีนบ่ได้
กะคู่เฮาความเฮ้ย
เลยนั่น
ความกระทำ มีกระซ้ำ
ตีนบ่ได้จังวะ
ข้าออกบ่
อย่าง
ว่ามึงเขาคุย
เร็วเร็ว
มันเศร้าอยู่ไหวไหม
หลาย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  มือเช้ากับบ่ทันนะพี่น้องจังว่าสิคุบตัวใดดีจังซี่นะอย่าล่วงอย่าล่วงเฮ้ยอย่าล่วง เนี่ยอย่าจกอย่าจก
บ่ได้พ่อโตเขาจะได้จะบ่อยู่ โอ้บ่แม่น หลายอะปวดด้วยหาบ่ได้พ่อ มันเขานี่ดิ เขาอีกแล้วว้ายนั่นนั่นนั่นออกแล้ว
เต็มเลยเต็มเลยครับพี่น้อง
จากขาพ่อ
หลาย
จากก็สิว้าย
นั่นนั่นนั่นใหญ่ใหญ่เข้ามาหันอีกแล้ว
น้อยๆมันคูบท่าน
โอ้
เขาไปนี่หลายคักเลยบัดนี้
เอ้าคือวันนี้เบิดยัง
บ่เพิ่นเอาบัดนี้มันลง
เอื้อนเอาขวานป่านะเด้อ
ไปเลย เกียดเขา
เข้ามาหันอีกแล้ว เอา
มันได้เขาแล้วมึงม่วนติ เอามา
<laughs>
เบิ้งมึงม่วนติเอา
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอา เอานั่นแหละเต้นลงมาเลยนั่นไปละ
เอา คุบท่านกับท่านเด้อมองนี่
เอาเลยเอาไงเลย เอาโอ้ย
คุบแม่ป้าคุบคุบ คุบ
ท่านบ่
ไอ้
เขาไปกับบุญเจ้า
บุดไหวดีเว้ย
เนาะ เจ๊เจ๊เจ๊บาทเจ๊
ว้า อย่า
<laughs>
นะ
หัวตั้งแต่ กูเขียนอะไร
ไม่ยังเขาไปฮอดหมองหันเลยติว่าหันโอ้ย เออ เขียดสิบ่สุกปุ่นติว่าหัน โอ้ยโอ้ยออกแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่มันเข้าไปขาป้า นั่นละนั่นละนั่นละส่วน
เอาหีหนีไปเขาบอกพัง โอ้ยถ่ายคลิปอยู่กันยังเอาหี แน่ ได้บ่
ไปแล้วตาท่องไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอา นี่แหละครับพี่น้องหันมีแต่แม่บ้านก็เป็นทั้งสี่แหละครับ ม่วน
ตาทองนี่โส
ไงทวนทวนเลย
เอาขวดไปขวด เอาขวดว้า
แม่มคือจับเอาสั้นเลย
จะได้จะมาเขาจะมองแต่ว่า
ป้าแล้วยันนี่หยัง ว้า
เอาไม่เท่านั้น นั่นน่ะเขาคนนั้น
เอามึงกันช็อตเงาเลยพี่น้อง ผู้ยานเสียที่จิกะยาน
ท่านบ่
เอา เอา
ใหญ่
เอา อู้ยเต็มเลยอุ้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 ย
โอ้ยว่าจะเฮ็ดแห้งแตกออกหมดเลยบัดนี้
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเออ ปาดเต็มเลยพุ่นพุ่นพุ่นหลังหลังหลังประทวนหลังประทวน
ก็บอกว่าใหญ่ๆมัน
ปาด นั่นนั่นนั่นออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ยมึงนี่
โอ้ย
ตาทองมาตาทอง
โอ้ย
ตาทองไทย
ปาดเสียหลายๆ
มวน
เขียดว่าหันมันเกือบ30โตผมได้ว่าหัน แตกสวดสวดออก
บ่ต้องย่าน พี่เขียดแม่ใหญ่เฮ้ย
ใส่
เขียดแม่ใหญ่พี่
เอาออกมา เอาออกมานี่
เต้นมานี่เนาะเขาก็ยกขา
เอาจะทวน
หยุดดัก หยุดป้าไม่ให้วู โอ้ เห็นว่าเอาเปรียบกันทั้งเสียนอนทับเฉียดเอาเลย มูผู้ใดสิไปคุมใด
เขาได้แล้วน้ำบูด
เอา ตัวหลังใหญ่ๆกับใหญ่ที่ผมน้ำเอาอยู่นี่
ไห ไห โอ้ยแม่บักยางใหญ่ๆเลย
นี่ครับ ตัวใหญ่
มัน
ใส่อยู่ใส่
นั่นยกออกมา เอา
ได้บ่
ได้ ได้ บ่ได้สัก
ตั้งหลายตัว นี่
มันจอย
มาแล้วตัวใหญ่บ่
ตัว
ปลาตัวใหญ่น้อยยกขึ้น
มา
โอ้นางจับเอาจับเอาเลย
มาแล้วนะคะ
เอื้อน เอื้อ มัน
แม่นบ่อุ๊ย
นั่นนั่นป้ายอดละอยู่ใต้ขาป้านั่น นี่ นี่ เอา โอ้ยยายนางเอาเปรียบหมูเนาะ ดึกไปไกล
นี่ โอ้ยท่านบ่เท้า
เอาเด้อเด้อเด้อนี่นี่นี่เตียบกู
ๆนั่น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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาด
หลายเสีย
มวน มือนี่หังมวนก็หมู่บ้าน เฮ้อ ได้ยังเฮ้ยได้ยังได้ยัง
นี่
ตัวใหญ่ครับ เอาค่อยๆตอดมาเรื่อยๆพี่น้องเปิดซ่าๆเด้อ อันเปิดแห้งคุบบ่ทันเด้
กูบ่ทัน
นั่นนั่นโอ้ยชัวสองสามตัวสี่ตัว
อุ้ยออกมา
ว้ายออกแล้ว
นี่กากูซุปเปอร์ใกล้ๆ
แต่ท้องกับคุ้มคุบเอา
ใจ
โอ้ยออก
ไปจะหาเราเหรอ
เต็มเลยเฮ้ยอยู่ดากซอดออกดากแล้ว เธอนั่งทับอยู่สองสามตัว
นั่น
นั่นไปนั่นประทวนแล้ว ปืด
หนึ่งหลายค่ะ
ได้บ่ อุ้ยพุ่นพี่โดดเข้ามาพี่แล้วเฮ้ย
ได้ตัวเดียวตัวหน่อย
โดดเข้ามาหมองเก้าตัวหนึ่ง
เอาเลยได้บ่ทวน
โอ้ยนี่แหละพี่น้องถ้าออกหลายอีหลีนี่ คุบน้ำบ่ท่านเลยครับ คือจังเห็นนี่ล่ะ เศร้าตากันอยู่พี่น้อง
โอ้ย เอาเลย
โอ้ตัวบักใหญ่ อุ้ยพุ่นอยู่ในไปทวน อยู่อันขาไปทวนทับอุ้ยจะออกดากไปแล้ว
ใส่ก้อนใส่ก้อนเท้า
ได้บ่เฮ้ยดากออกเฮ้ย
ให้เกียรติบ้านนี่ก็ได้ ได้สามตัว
ได้สามตัว เอาดี
เออนั่นลูกอุ้ย
โอ้ตัวใหญ่ ปาดตัว
คือเอาดินออกไปใกล้ก่อนเลย
ได้บ่เนาะได้บ่ ได้บ่ได้บ่
ได้แล้ว
เอาออกล่ะ
นี่
เอาสาวเจ้ยก็ได้แล้วครับตัวงาม
อุ้ยนี่คุยอัด
เขียด
เบิ่งเด้อแนบเด้อ
เดี๋ยวให้ปลาทวนแล้วเอาออกก่อน
แนบเด้อ ขอบคุณนั่ง
อุ้ย
ปาดเฮ้ยเต็มเลย ปืด เอาแม่ปลาทวนนั่นมันอยู่ซื่ออยู่นั่นน่ะนั่นแม่ใหญ่ๆ ผมเอาเอง ท่านบ่เฮ้ย ท่านบ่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 เอาให้ท่านเอาให้ท่าน ท่านบ่
เด้อ เด้อสิงัดตัวนี้
นั่น
คูบแล้วยัง
นี่ท่านแล้วพี่น้องเอาจนท่าน
โอ้ยอย่าถั่วกับมือไหวอย่างหักเลย
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว เอานี่ครับเอาเทือละล็อกครับพี่น้อง ถ้าเอาเหย้าเทือเดียวเลยมันสิเมื่อยโพดไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเอาขาทับไว้ เสร็จเสร็จใหญ่
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
ๆ <laughs> โอ้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
ลบเนาะ ลบบุรีค่ะ
ออก3ตัว4ตัวได้ตัวเดียว
ไปทางนึงเว้ยเสียก็ได้
เอามานี่พากันพักเดี๋ยวผมกับตาท่องสิขนอันนี้ออกให้ออก ขนทางเทิงออกให้มานี่ สวัสดีค่ะ มาแล้ว
กำลังเสริม
พร้อมบักแตงโม2หน่วย
เอาไปให้ขวด ผ่านบ่
ได้ยังเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาไหมเฮ้ยเอาไหม
ท่านมาเนาะ
งานออกเลยกูตาย คนติดมือผมมาแล้ว
หัวหนึ่งคนหนึ่งสัตว์ ก็ชูเอาได้
เอาเลย งานออกจังหวัด
ไปเช่นใด
ปืดแล้ววะ
แม่หนังเฮ้ย
ยิบดังมันนี่
ฮะ หยุมออกมา ห่วยคือโดนแท้ เรียบร้อยปาดตัวบักใหญ่เลย ปาดเฉียดที่โมตัวนี้ไหม
บ่นั่นงูออกไม่วิทย์
ตัวใหญ่อีหลีเด้ตัวใหญ่ของเราอีหลี
ของยายตัวมีนะตัวใหญ่ๆออก
ทางบ่ได้จักตัว
บ่ได้ประตู
เรียบร้อยได้แล้วครับพี่น้อง
คุณมาถึงมัน
เมื่อยหมอน่ะบักแตง
ปล่อยน้ำ
เอา
ไปพี่สาว
ฮะ ค่อยๆซอไปเรื่อยๆค่อยๆซอไปเรื่อยใจเย็นๆนะพี่น้องพุ่นครับ เดี๋ยวความมวลความห้ากับสิบังเกิดอีกพี่น้อง
ยังใจเย็น
ฮะ ดีอยู่บ้างเสียมไปแถวนั้นหันดึกมานี่เต็มๆเลย
อุ้ยอุ้ย ไหนนั่นน่ะเอออยู่นั่นแหละ
ตั้งหิมสิเก็บลงมาเฮียงไตบ่
นี่ ใส่ละมาเอาถั่ว
อยู่ในหันละ
บ่มาโจกเอา พอมา
สิบ่ขั้นติมือ
บ่ปิดกล่องก่อน นี่ได้
ได้แล้ว
มันทะเลออกมาทางพี่
นะ
ดูด
มันโตใหญ่มันบ่อยู่เดี๋ยว
หยังอ่ะบ่เผาคอยอ้วนนั่นบ่คอยตรวจ
บ่เอาบ่เฝ้าคอยบ่คอยถอด
มันเผาโพด
คอยว่าเด็ก วันนี้กูเบิ่งว่า
โอ้ยนี่เห็นยังเวียดกดได้ยัง
เห็น เดี๋ยวกำลังย่างไปครับ
นี่
นี่
โตตรงตรง
โตตรงโตตรง
ว่างแล้วลูกเมื่อวาน
แนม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 ขนาดเขาเดียว แต่บ่สู่ของใหญ่ๆใหญ่ๆได้แปะ
ของ มือนี้ใหญ่ๆหมานกว่าหมู่ครับ
นำโด่งเลยใหญ่
แม่น คุบเฮ้ยคุบคุบ คุบที่ล่ะ
ๆก่อนดิ้นได้
ตัวใหญ่บ่ป้า
ตัวใหญ่
ใส่โอ้เก่งเนาะ
เก่งมากใหญ่กันเลยตัวใหญ่
เออ
เก่งแล้ว
เริ่มถือเสียมแล้วพี่น้องใจเย็นๆครับ
โอ้ยโอ้ย
จะได้ อีหยัง
กบ
อีหยัง
นี่ฮ่าฮ่า
ใส่ โอ้
โอ้ย ได้กบแล้วตัวหนึ่ง
อ่า
กบจอย
หมานแล้วครับบ่จอยเด้อนี่ อวบอยู่เด้อนี่
กบรุ่นมาหลัง
นี่ครับ
ว่าลูกตา
นั่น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 ตัวใหญ่ดิเฮ้ย
ตัว
เอามือล้วงเข้าไปเลย
ไงออกจากเลย
มือล้วงเข้าไป มือล้วงเข้าไปได้บ่เรียบร้อยอุ้ยเขียดตัวนี้แม่พี่น้อง ไง
โอ้ยรถสุดยอดดีว่ะเขาว่ะ มันบ่คือเจ้าหมูวังนึงนี่เนาะทวน
มือวังหนึ่ง
วังนึงหลาย ได้ยัง ไปทวนเห็นยังน่ะ
<laughs> อย่างคิดเป็นเขียดอีจิก
โอ๊ย
เอาถั่วเท้า
บ่ทันเลย มันหลาย
คาดบ่เขา
ได้ยังตาทองจับเลยไว้ เออ อันนั้น
นั่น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  ไปตัว ลูกวิทย์กะไปตัวเต็มป่าอยู่
โอ้ย
ไม่แล้วแต่ท้อง
อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อันนี้
เวียงเทื่อละสามติ
แม่นครับ
โอ้
ไปแล้วนะวิทย์ทั้งนั้น
เวียงไอ้ก่อนขี้ดินไปหรือเวียงเขียดไป เอามา
บ่ได้บ่ตก
มาเอามือมาเอามา
เอามามาเถอะมานี่มา
นั่นแหละ
เร็วโอ้ยท่านป่าบอ
อุ้ยมามามาเธอมาดีกว่ามาเร็ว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 เฮ้ย นั่น
การฝึกหมา
ให้สาวเจยไปดีกว่าพี่น้อง
ได้แล้ว
เพิ่นล้างเพิ่น
เอาหมอเออ เอาโอ้
เอาหมอกระทะ
เขาบอกเขาบอก
เออ นี่แหละครับ ความมั่นบังเกิดอีกรอบแล้วพี่น้อง
เหนียว
หลายแต่บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อมันอยู่น้ำหลุม อยู่น้ำหลุม
หลุมมองก้นปลาไหลนั่นแหละ
คุบ เต้นลบปีลบไปอยู่
ดูดไว้
มันบ่วิ่งตานี่บ่
ว้ายได้แล้วเร็ว
ป๊าดตัวบักใหญ่
ได้ก็บ่ได้
พูนพูน
เนาะเอากูได้ลูกกู
เฮ้ยหนูเขิง
ได้เลย อุ้ยถุง
มันไปจะไหนมันยางบ่อุ้ยยางบ่ได้ ยางบ่ได้ติ
บูดได้ยางบ่ได้
เกิดบูดมันคือ
ถ้าเกิดบูด
จะมาให้ใช้เกิดบูดมันสีแดง
ขาขาวแมน
เอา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 
เหม็นหยัง
เบิ่ง
เอียนสงสัยแทงเอียน
ตายเนาะ
เขียนเขียนนี่ไงนี่มันเต็มได้เจี๊ยบ
เอาแม่เฮ้ยเอาแม่อุ้ยอุ้ยบักหลายตัวอุ้ย
แล้วเสียตัวไหน
ขาซ้ายขาซ้ายก็มีอยู่ขาซ้าย
นั่นนั่นนั่นขึ้นทึ่ง
นั่น
อุ้ยหลอกคิ้วเขียนดิ
นะ
ไงแท้ๆเลยหู
นะโจกเอาเฮ้ย
โจ๊ก
โอ้ยเขียนดิหมู
เอา
โจกเอาเฮ้ย
ท่านบ่ท่านบ่
โจกมาก
โจก
โจ๊กเอาหอในเกิบบัดนี้
หลุดมืออีกเอาแม่ป้า
เนี่ยกินนี่ที่มาให้คนคุย
เออนั่น
เดี๋ยวท่านหูอยู่
เป็นบ้า
ป้ามีแต่คนกำเอาเขียด
จะหาขาหน่อยหาขาใหญ่
สีแล้วว่าเมื่อกี้
ของเฮาก็ได้หลายหาบ่ได้ทาย
เดี๋ยวใจเย็นๆของเราเดี๋ยวค่อยเชอ
เท่าไหร่
นั่นละนั่นละนี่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 ลงไปนี่โอ้ย
ใหญ่ๆเสียม
นั่นนั่นนั่นไปแล้วได้แล้ว
ตัวนึงก็ออกตัวนึงก็
จกออกมา
หยัง
จบเอง
หนึ่งสองสาม
หาย
บ่ทันออก
มีแต่จิก
ต้นกับต้นกลางหมู่
นัดตัวนี้จะสิเห็น
สองสาม
ว้าวอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ว้าว
บ่ต้องมา
ไปมาสิคุ้มเอียน เห็นหูใหญ่ๆเสียงมันห้องเสียงมันห้องแห้งแห้งบางหนึ่ง
อยู่ใกล้
ป้านว่าจอดพอดเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุ้มล่ะเห็นหางแล้ว ในที่สุด
นี่
นั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่เติบอยู่
ไปใส่บ่ได้แล้ว
เออ
กูมันตันแล้วอ้าวอู้ตัวบักใหญ่เลย
อุ้ย ไหนมันตันแล้วอุ้ย
ปล่อยมันออก
ปล่อยมันออกนี่มันดูด
นี่เออ
มันบ่ดูดนั่นหัวมันออกแล้ว
โอ้ย
หัวมันออกแล้วแทงค่อยๆแทงไหลออก
โอ้ยเอ้ยชัยโยหมาน
หูมันหลาย
ในที่สุดก็ได้จนได้
มันเมื่อย
นั่นแหละ
บ่หูเดียวกัน หูมันสอดกัน
ต้มแซ่บ
เห็นบ่ว่า
เอื้อ วายวายสดน้ำแซ่บ วายแซ่บปะติ
แซ่
โอ้หมานน้อยใจทวน
หมาน
มาเด้อลามากินผัดเผ็ดเอียน
อีหลาบ่เออเด้อหา
นะอีหลามันกินบ่
บ่
ติ
ต้องมี
ส่งอีกบ่มันมีครูติ
มันเหมือนแล้วมันเหมือนแตมันล่ะ
แก้ว สิเบิ่งก่อนได้หลายปานใดมื้อนี้ ปาด หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ได้เอียนแล้วก็มานั่งพัก ตัวนี้ตัวบาดเจ็บ ตัวนี้ ปาด หลายเติบ พอแล้วค่ะพี่น้อง ไปเฮือนแล้ว มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดดอก สรุปความหมานเอาเลย นี่ของสาวเจ้ย หมานเติบอยู่ พูน ได้ไปยังหลายๆ นี่ของตาทองกับหนูเขิง หนูเขิงมาสายๆ อันนี้ของใหญ่ๆ หมานสุดยอดเลย ป๊าด มื้อนี้
อุ้ย ของยายทวนนี่ แต่ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ ลิ้นการค่ะ
นั่น ยายทวนก็ลิ้นการ
ตะพ่นเราว่าไปอีกเด้อเฒ่าเราว่า
พอแล้วค่ะพี่น้อง ไปเฮือนแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสมาชิกใหม่ ขอบคุณสมาชิกเก่า ลาไปก่อนสำหรับคลิปยกก้อนขี้ดิน ยกก้อนขี้ดินหาเขียดอีโม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านครับผม ฝนตกหลายพื้นที่อยู่พี่น้อง ภายในมื้อสองมื้อนี่ก็ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยรักและห่วงใยจากทีมงานสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หาว พ่อไปอ้าย
บ่มีกระสอบเฮา กระสอบ มา แขนเด้อเฮาไปเฮือนบัดนี้